ตอนนี้ก็เป็นตอนขายของกันเต็มๆ กับการเปิดตัวของหุ่นยนต์ คิงคอเคซัสคาบุโตะที่ผมว่าก็ผูกเรื่องออกมาได้ดี และดูมีความหมายเลยทีเดียว การที่บอกว่าปราสาทนี้มันเก่าแล้ว พอจะใช้งานชิ้นส่วนก็เลยหลุดออกมาเป็นชิ้นๆ ซึ่งการจะซ่อมมันก็ต้องใช้ความร่วมมือจากเหล่าประชาชน รวบรวมชิ้นส่วนต่างๆ มาเพื่อทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกครั้ง ก็เป็นการเชื่อมโยงเรื่องราวที่ประชาชนจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อปกป้องประเทศนี้กับธีมหลักของชูกัดดัมที่ใช้ฟันเฟืองเป็นส่วนประกอบกันได้ดีเลยนะครับ อีกจุดที่ผมชอบก็คงจะเป็นบทเรียนในการเป็นราชาของยันมะ ที่บอกว่าเมื่อราชาร้องขอในสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผล สิ่งที่ตามมาก็คือการประท้วง แต่การจะทำสิ่งนั้นก็ต้องทำให้พวกเขาเห็นถึงอันตรายและเวลาที่มีจำกัด และการที่เขาบอกให้กิระมองดูความเจ็บปวดของผู้คนในประเทศนี้ก็นับว่าเป็นสิ่งสำคัญในการเป็นราชากันเลย ผมว่าในปีนี้ยันมะก็ไม่ได้เป็นแค่รองหัวหน้า แต่ก็ยังคอยแนะนำสิ่งต่างๆให้กับกิระ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครที่โดดเด่นไม่แพ้กิระกันเลย ส่วนไฮไลท์หลักของตอนนี้กับหุ่นยนต์คิงคอเคซัสคาบุโตะที่มีชื่อแบบเต็มๆกันว่าจักรกลหุ้มเกราะแปลงร่างได้ขนาดยักษ์คิงคอเคซัสคาบุโตะก็เปิดตัวกันได้อลังการดีนะครับ อาจจะไม่ได้ผาดโผนอะไรกันสักเท่าไหร่ เพราะต้องแสดงถึงความมหึมาของหุ่นยนต์ตัวนี้ แต่หนึ่งในจุดที่ผมว่าดูโกงมากๆก็คือ สามารถซ่อมแซมตัวเองกันได้ด้วย ซึ่งตามท้องเรื่องก็บอกกันว่าได้ระบบนี้มาจากพวกชูกอตกันอีกที ก็กึ่งๆมาอธิบายกันว่า ถ้าชูกอตเสียหายจะซ่อมแซมกันได้ยังไง และฉากจบของตอนนี้ที่ปิดท้ายด้วยการขึ้นครองราชย์ของกีระ ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะยังไม่ได้ดูหนังโรง แต่ก็มีหลายๆคนที่บอกกันว่าเอา footage จากหนังโรงมาใส่กันเลย เรียกว่าเป็นการเชื่อมเนื้อเรื่องกันแบบเต็มๆ ซึ่งหลังจากที่กีระสวมมงกุฎเดโวนิกาก็จะปรากฏตัวขึ้น แล้วก็ไปต่อกันในหนังโรงพอดีเป๊ะสำหรับเรื่องราวอื่นๆในตอนนี้กับอีกเรื่องที่ก็ต้องบอกว่าเป็นบทพูดที่ออกมาแบบผ่านๆแต่ผมว่าดูน่าสนใจมากก็คือโคฟุกิได้บอกกับพวกกีระว่าปราสาทคอเคซัสคาบูโตะนั้นถูกสร้างขึ้นเมื่อ 2,000 ปีก่อน และยันมาก็ได้พูดว่าเดี๋ยวก่อนพวกชูกอตเองก็ถูกสร้างขึ้นเมื่อ 2,000 ปีก่อนเหมือนกัน พอฟังแบบนี้แล้วก็แปลว่าพวกชูกอตไม่ได้ถือกำเนิดมาเองกันหรือเปล่า ถ้างั้นแล้วใครเป็นคนสร้างกันล่ะ ตอนนี้ก็มีคนคาดเดากันว่า หรือมนุษย์จะสร้างขึ้นมาแค่ร่างกายของพวกมันเฉยๆ ก่อนหน้านี้อาจจะมีแค่ชูกอตโซอะไรประมาณนั้น จริงๆ เรื่องชูกอตก็เป็นอะไร ที่ในเรื่องก็ยังเล่าไม่เคลียร์กันนะครับว่าความเป็นมาหรือต้นกำเนิดเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่าออกมากันไหมหรือปล่อยจางกันไปเลยอีกเรื่องในตอนนี้ที่ก็เรียกว่าขโมยซีนกันสุดๆกับการที่ฮิเมโนะใช้วิชาสกัดจุดเพื่อช่วยโคฟุกิหนึ่งในนักวิจัยลับของลาเครสที่ตอนที่บักน่ารักบุกเข้ามาเขาถูกกักขังเอาไว้ทำให้พอพวกกีระมาพบกับเขาก็อยู่ในสภาพที่ขาดอาหารกันไปแล้ววิชาของฮิเมโนะก็ช่วยเพิ่มพลังให้กับเขาแค่ชั่วคราวเท่านั้นแต่ต่อจากวันพรุ่งนี้ไป1อาทิตย์เขาก็จะรู้สึกไม่ต่างจากนรกเลยล่ะซึ่งถ้าการใช้วิชาของฮิเมโนะนี่ก็ออกมาคล้ายกับวิชาหมัดอุดรเทวะจากเคนชิโร่หมัดดาวเหนือเลยนะครับและหลายคนก็แซวกันว่าหรือเธอจะเป็นผู้สืบทอดวิชานี้และการมาของโคฟุกิก็เป็นการเชื่อมโยงเนื้อหาจาก spin-off ความลับของราชาลาเคลสและที่โต๊ะทำงานของเขาก็มีห่อลูกอมที่เป็นของเบดาเลียกันอีกด้วยส่วนไดกอกก็ต้องเรียกว่าต้องสละชีวิตให้กับการเปิดตัวคิงคอเคซัสคาบุโตะตามคาดแต่ที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องราวต่อจากนี้ที่เดสน่ารักที่ 8 ก็จะออกโรงกันแล้วทางเว็บ Official ก็ได้บอกกันว่านี่น่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของคิงโอเจอร์กับพวกบัคน่ารักกันเลยฟังดูผ่านๆก็คงนึกกันว่ากำลังจะถึงตอนอวสานแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วนี่ก็แค่เกือบๆครึ่งเรื่องเท่านั้นเองซึ่งหลายๆคนก็อาจจะกำลังคิดว่าเอาชนะบัคน่ารักได้แล้วจะยังไงกันต่อดีผมว่าเนื้อเรื่องก็พอมีปูกันเอาไว้บ้างนะครับเรื่องแรกก็คงต้องอิงเนื้อหาจากหนังโรงที่ไรนิโอบอกกับกีระว่าการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงจะดุเดือดมากกว่าเดิมแน่ๆแต่ศัตรูคือใครก็ยังไม่มีการเฉลยออกมาเรื่องที่2เหตุการณ์การลงทัณฑ์ของพระเจ้าที่ตอนนี้ก็ยังคงไม่รู้คนอยู่เบื้องหลังเรื่องที่3บักน่ารักอีกกลุ่มที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเดสน่ารักที่8ตอนพูดถึงอดีตของไดกอกนอกจากนี้ก็ยังจะมีข่าวลือการกลับมาของเคียวริวเจอร์ที่จะมาแจมกันในเนื้อเรื่องหลักกันด้วยแต่ผมว่าก็ไม่น่าจะอยู่กันยาวมากนะครับอาจจะประมาณ 3-4 ตอนเท่านั้นเองในตอนต่อไป GQ กำลังเจอกับคลื่นความร้อนกิระและราชาทุกคนจึงได้จัดเทศกาลฤดูร้อนขึ้นที่ชูคอดดัมทุกคนจะได้สวมใส่ชุดยูกาตะกินของอร่อยและเล่นกับแผงลอยแต่เดสน่ารักที่ 8 กำลังมีแผนการอันชั่วร้ายอยู่ใต้ส่วนลึกของโลกเหล่าราชาจะหยุดยั้งเดสน่ารักที่ 8 เอาไว้ได้หรือไม่และเจเรมีที่ไปหาต้นตอของคลื่นความร้อนแต่เขากลับได้พบความจริงอันน่าตกใจในตอนราชาแห่งรอยแยกปะทะราชาแห่งหายนะไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะเป็นการที่เราได้พบกับเหล่าราชาที่มาจัดงานเทศกาลหน้าร้อนกันนั่นเองก็คงต้องบอกว่าเป็นประจำกันทุกปีก็ว่าได้ที่เรื่องราวของทั้งฝั่งเซนไตจะอ้างอิงจากเหตุการณ์ในโลกจริงๆส่วนเนื้อหาหลักก็จะเป็นการที่เดสน่ารักที่ 8 เริ่มออกโรงกันเองอีกครั้งแล้วและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก King Ohger ในตอนที่ 23 นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอะไรกันบ้างการเปิดตัวของหุ่นยนต์ King Caucasus Kabuto ถูกใจกันไหม และคิดว่าหลังจากเอาชนะเดสน่ารักที่ 8 ได้แล้ว เรื่องราวจะไปทางไหนกันต่อดี ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ